สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำครีมปิดผมขาวกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ หยุดผมร่วงได้ด้วยคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าทำง่ายมากๆ ที่สำคัญทุกอย่างมาจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาผมหงอกนะคะ และผมขาวนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะปลายผมค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะใช้น้ำเดือดเลยนะคะ เทลงไปค่ะหลังจากนั้นนะคะ ใช้อัญชัน ซึ่งอัญชันเนี่ยจะช่วยลดผมร่วงนะคะ และใส่ผงกานพลูลงไปเพื่อให้ได้สีที่เข้มขึ้น ไม่แดงจัดจนเกินไปนะคะ หลังจากนั้นคนทิ้งไว้นะคะ แล้วนะคะ รอสักครู่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ไปใส่ผงเฮนน่า หนึ่งส่วนสอง ถ้วยตวงนะคะ แล้วตามด้วยนะคะ ผงใบเตยนะคะ ช่วยหยุดผมคันได้นะคะ และตามด้วยน้ำที่ เราบอกเมื่อกี้นะคะ คนส่วนผสมให้เป็นเนื้อข้นตั้ง เพื่อให้สารจากเฮนน่าคลายตัวได้นะคะ และจับโปรตีนนะคะ ที่อยู่เป็นเส้นผมจะช่วยให้ผมนั้นนะคะ เปลี่ยนสีได้แบบง่ายๆกันเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราต้องไปสระผมให้สะอาดก่อนนะคะ แต่การสระผมของเรานะคะ เราห้ามใช้ครีมนวดผมนะคะ หลังให้สระให้สะอาดนะคะ ประมาณสองครั้ง แล้วเราเป่าให้แห้งนะคะ พอหมาดๆพอ เราจะเห็นได้ว่าตรงช่วงปลายผมนั้นนะคะ ก็จะมีความขาวแล้วนะคะ ซึ่งส่วนมากจะขาวที่โคนกันเยอะนะคะเราก็ปิด เพราะว่าเนื่องจากผมมันยาวขึ้นเรื่อยๆ ถูกไหมคะ แล้วเตรียมกิ๊บไว้หนึ่งอันค่ะ แล้วก็กระจกนะคะ เราสามารถปิดผมขาวได้ด้วยตัวเองค่ะ แล้วเราก็ทาทาทาหรืออาจจะให้แฟนช่วยก็ได้นะคะ เพื่อจะได้ปิดให้แบบทั่วถึงนะคะ ใส่ถุงมือระหว่างทำค่ะ ปิดให้หมดเลยนะคะ แล้วนะคะ ทิ้งไว้ประมาณหกชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเซ็ตผมกันค่ะ จะเห็นได้ว่าผมนะคะ เปลี่ยนจากสีขาวกลายเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลโค้กหน่อยๆนะคะ ก็ลองไปทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ